واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10، 10.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. مرحبا. أنا اسمي أنيس بن مختار بنเจจิ ลากอบเจจิ นะครับ ผมชื่อนายอานิส เจยิ เมื่อกี้เราทวนอะไรครับ 1 ถึง 10 อานาชิดเมื่อกี้อะไรครับ واحد حتى 10 1 ถึง 10 เราทวนแล้วนะครับ ต่อไปนี้เราไปทวน 11 ถึง 20 กันครับ ร้องตามเลยนะครับ
11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18، 19، 20.
นะครับ นี่เป็นอานาชิดทวน 11 ถึง 20 นะครับ การนับเลขภาษาอาหรับ 1 ถึง 10 ก็ทวนแล้ว 11 ถึง 20 ก็ทวนแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนอะไรครับ หัวข้อ تحت الموضوع العدد والأرقام ก็คือการนับตัวเลขนะครับ เป็นภาษาอาหรับนะครับ هيا نتعرف على الأعداد والأرقام นะครับ วันนี้เราไปเรียนกัน นี่อะไรครับ عشرون เท่าไหร่ครับ عشرون عشرون ก็คือ 20 นะครับ عشرون ก็คือ 20 นะครับ واحد وعشرون واحد ว่า واحد satu عشرون ว่า ni 20 واحد وعشرون ก็คือ 21 นะครับ เข้าใจง่ายๆ คือ واحد وعشرون คือ 21 นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน اثنان وعشرون ก็คือ اثنان وعشرون ก็คือ 22 นะครับ ต่อไปเลยนะครับ 23 23 ก็คือ 23 นะครับ ต่อไปเลยครับ 24 เท่าไหร่ครับ أربعة สี่ عشرون 10 20 24 ก็คือ 24 นะครับ ไปต่อเลย 25 เท่าไหร่ครับ خمسة lima 25 เท่าไหร่ครับ 25 เก่งมากครับ ไปเลย 26 เท่าไหร่ครับ 26 26 เท่าไหร่ครับ 26 นะครับ ต่อไปเลย 27 เท่าไหร่ครับ سبعة سبعة tujuh سبعة tujuh سبعة tujuh แบบ tujuh 27 ก็คือ 27 นะครับ ไปต่อเลยครับ ثمانية وعشرون ثمانية وعشرون เท่าไหร่ครับ 20 อะไรครับ ثمانية apa ثمانية 8 ثمانية وعشرون ก็คือ 28 นะครับ 28 นะครับ ต่อเลย 29 เท่าไหร่ครับ تسعة تسعة sembilan 29 ก็คือ 29 นะครับ ไปต่อเลย ثلاثون เท่าไหร่ครับ ثلاثون เมื่อกี้ ثلاثون ثلاثون ก็คือ 30 เก่งมากครับปรบมือครับ เรานับเลขได้แล้วนะครับ 21 ถึง 30 ต่อไปต่อ أربعون เท่าไหร่ครับ أربعون أربعة empat أربعون ก็คือ 40 นี่ خمسون เท่าไหร่ครับ خمسون خمسون ก็คือ 50 นะครับ خمسون ก็คือ 50 ستون ล่ะคืออะไร ستون ستون ก็คืออะไรครับ 60 นะครับ أربعون 40 خمسون 50 ستون ก็คือ 60 นะครับ سبعون เท่าไหร่ครับ سبعون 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 tujuh سبعون วานุน سبعون ก็ 70 นะครับ ثمانون ล่ะ ثمانون ก็คือ 80 ثمانون ครับ 80 تسعون อะไรครับ تسعون تسعون ก็คือ 90 นะครับ تسعون ก็คือ 90 سبعون 70 ثمانون 80 تسعون 90 นะครับ ไปต่อ مئة ฮะเท่าไหร่ مئة مئة เราเคยได้ยินนะครับ مئة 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 ก็คือ 100 นะครับ ถ้า 200 ล่ะ مئتان นะครับ 200 คือ مئتان 300 ล่ะ 300 เท่าไหร่ 300 คือ ثلاثمئة ثلاثمئة นี่คือ 300 นับต่อไป أربعمئة เท่าไหร่ครับ أربعمئة เท่าไหร่ครับ أربعمئة ก็คือ 400 นะครับ خمسمئة เท่าไหร่ครับ خمسمئة ก็คือ 500 นะครับ مئة 100 مئتان 200 ثلاثمئة ก็คือ 300 أربعمئة أربعمئة เท่าไหร่ครับ 400 خمسمئة เท่าไหร่ครับ 500 เก่งมากครับ ง่ายไหมครับ ง่ายมากเลยนะครับ ไปเลยนะครับ หมดแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้าง ยากไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ เราไปเรียนศึกษาในนี้นะครับ ศึกษาจากวิดีโอที่ครูอานิสสอนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ไปทำใบงานได้เลยนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามเด็กดูได้นะครับ السلام عليكم مع السلامة إلى اللقاء. السلام عليكم.
7 8 9 10 10.